นี่ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ซุ้มราชภัฏสุรินทร์นะคะ คุณยายจะมาสาวไหมให้ดูนะคะ วันนี้ หนูก็ได้ลองสาวไหมไปแล้วอะค่ะ คุณยายให้ลองสาวนะคะ ก็เมื่อกี้คุณยายเติมถ่านนะคะ บอกว่าถ้าเติมถ่านเยอะๆเส้นมันจะใหญ่ใช่ไหมคะคุณยาย
นี่ใส่ปากหลอกเยอะๆมันก็เส้นใหญ่
อ๋อ
ถ้าเราใส่น้อยมันก็จะเส้นเล็ก
ใส่ อ๋อใส่อันนี้เยอะๆนะคะ
จ้า
ใส่
เวลามัน หมดใย
นี่ค่ะ
ใยมันจะหมดแล้วร้อนนะลูกมาทางนี้
สุกแล้วอ๋อ ถ้าเราใส่
จับอันนี้จับอันนี้
ไหมทางนี้เยอะๆนะคะ ก็จะเส้นจะใหญ่นะคะอันนี้ให้คุณยายสาวไปก่อนนะคะ
เอาให้ยายปอกให้อย่าไปกินทั้งเปลือกเลยเดี๋ยวขี้ไม่ออก
แล้วก็เชิญชิมดักแด้
นี่เอาตัวนี้เอานี่
ขี้ไม่ออก
ได้นะคะ
เอาตัวนี้ไม่มีเปลือกเออ
อร่อยไหมคะคุณน้า
ผมมาโอ้ยผมกินตั้งแต่เด็ก
อ๋อกินตั้งแต่เด็กเลยเหรอคะ
แม่ผม
นี่มีเชิญชิม
เอ้ย ผมคนสุรินทร์เหลา
ดักแด้ฟรีนะคะ
ครับ
หนูอยู่ไกล
บ่
<laughs> โนชไงนะ จ้ะอันนี้ก็จะเป็นดักแด้นะคะ ก็ใกล้จะสุกแล้วค่ะ อันนี้ก็มาชิมใหม่ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสาวเสร็จแล้วก็จะอยู่ในกระบุงนะคะ แล้วถ้าสาวเสร็จตรงนู้นเอามาได้ไหมคะยาย
เสียบอย่างนี้
เนี่ยค่ะ ที่อยู่ในรังอะค่ะ
เอามาได้อยู่ อันนั้นเขาปอกออกแล้ว
อ๋อ
ถ้าปอกแล้วมันจะจมน้ำ
เอาปอกออกแล้ว ใช่ไหมคะ
ถ้ามันเป็นอันนั้นถ้าตัดเอาดักแด้ออกมาแล้วรังมันจะเปิดเราจะมาสาวไม่ได้
นี่ค่ะเรามีรังไหม
อันนั้นมันต้องใส่ตัวไว้ตลอดอย่างนั้นนะ
อืม
ถ้าเราเอาไอ้ที่นี้ใส่ไว้แล้วมันจะบิน ตัวมันจะบินออกมาต้องเอาใส่
จ้ะ อืม
แล้วมดมันจะขึ้น
อันนั้นเขาตัดเพื่อ
ร้อนมาลูก
เอาตัวดักแด้ไปต่อพันธุ์
จ้ะ
ร้อนบอก
แล้วยายก็เลี้ยง
หนูอย่าไปกินทั้งเปลือกนะ
ใบหม่อนเองใช่ไหมคะ ปลูกใบหม่อนเองแล้วก็เลี้ยงตัวไหม
ยากแกให้หน่อย
ค่ะมอนปลูกเอง
จ้ะ
เดี๋ยวเขาจะไปกินทั้งเปลือกเด้อแกให้เขาเนี่ย
เราต่อพันธุ์เองแล้วก็อีกบางส่วนเราก็จะสั่งจากศูนย์หม่อนไหมซึ่ง
เดี๋ยวบอกยัง
เราเป็น
อ๋อ
เมื่อกี้เนาะอย่าไปกินทั้งเปลือกนะ
สมาชิกของศูนย์หม่อนไหมก็รับการ
จ้ะ
เดี๋ยวมันจะ
สนับสนุน
ขี้ไม่ออก
ค่ะ
แกให้แน่แกให้หลาน
อืม
พันธุ์ไข่ไหมและพันธุ์หม่อนก็บางครั้งถ้า
เรา ค่ะ
อย่าไปกินหลายเด้อลูกไม่ต้องกินเยอะดอกเด็ก
สมาชิกใบหม่อนไม่พอสุดก็ไปรับจากศูนย์
แม่แล้วไปกิน
น้อย
จ้ะนี่ค่ะ
ทั้งเปลือกกูเสียมันมีรสชาติเนาะ
คุณยาย สาวไหม
แม่มันก็ทานของไหน
ปอกเปลือกแค่นี้
ก็เป็นพันธุ์ไทย
นี่ค่ะ
อยากกินถ้างั้นอยาก
พื้นบ้าน
ค่ะ
ที่เราต่อพันธุ์ไว้
ปอกเปลือกแค่นี้โอ้
อืม
ยปอกเปลือกแค่นี้
หนูไม่ต้องกินเยอะ
ไม่ฮะ
ทำไมไม่ให้กินเยอะคะ เพราะ
จะท้องเสีย
อ๋อ เด็กเฉพาะเด็กน้อยใช่ไหมคะ
จ้ะ
อ๋อ ทั้งผู้ใหญ่
มันสดเนาะ
เพราะว่าเขาเพิ่งถ่ายมาไม่ใช่ไหม
อ๋อ ถ้ากินเยอะอาจจะท้องเสีย
นี่ก็นอนคนเช้าอีกไปหมด
คุณน้าเป็นอะไรไหมคะ ถ้ากินเยอะ
ก็แล้วแต่
ฮะ
ถ้าคุณน้าเองอ่ะ
ภูมิต้านทานของเราบางคนเขาก็ไม่เป็น
มันแซ่บ
อ๋อมันแซ่บ
อะไร
อิ่ม
มันอิ่มใช่ไหมคะ
เอาไว้เขาลองสาวอีกไป
ถ้ากินเยอะมันอิ่ม อร่อยค่ะ อันนี้มาชิมทุกคืนเลยใช่ไหมคะ
โอ้ย ผมเดินผ่านมันก็ชิมเนี่ย
นี่ค่ะ เคยทานกับส้มตำอะค่ะ
เรา
โอ้นั่นแหละของ
ให้ชิมตั้งแต่วันแรกตั้งแต่วันที่12จนถึงวันนี้
จ้ะ จ้ะ
สาวทุกวันชิมทุกวัน
ชิม12คืนเลยนะคะนี่ตัวไหม
โอ้ยก็บ้านเราเนาะสุรินทร์บ้านเราเนาะ
จ้า อร่อยเนาะทานกับส้มตำ
มันจะท้องเสียลูก
โอ้ย
เขาบอกว่าทานเยอะจะท้องเสียแต่คุณน้าไม่เป็นอะไรค่ะ
โอ้ย มันก็เป็นอยู่ดอก
อร่อยเนาะค่ะ
ผู้ใหญ่ก็ไม่เป็นไรแต่เด็กน้อยนะ
จ้า นั่นแหละค่ะ
เดี๋ยวเอาไว้ก่อน
คิดถึงคุณแม่คุณแม่โอ้ยก็นั่งเฝ้าคุณแม่อย่างนี้แหละ
อืม อ๋อ หนูเคยแต่ช่วยยายจม
ไม่ต้องคอย
คุณแม่ ไอ้ที่อยู่ข้างล่างยิ่งง่ายอ่ะ นี่ข้างล่างมันร่อน
อ๋อ
ข้างล่าง
อ๋อถ้าข้างล่างก็คือเราจะไม่ต้อง
ปอกเปลือก
ปอกเปลือกค่ะ
บางตัวมันก็ออก
จ้ะ
เอามาคั่วคั่วคั่วใส่บักหุง
นี่ค่ะหนอนผึ้งหนอนค่ะเขาเรียกว่าตัวไหมใช่ไหมคะยายผึ้ง
ใหม่
ฟักตัว
เขาเรียกดักแด้
อ๋อดักแด้ค่ะดักแด้อันนี้ดักแด้ จ้ะเป็น
ดักแด้แล้วก็จะออกมาเป็นปีกแล้วก็วางไข่
ค่ะ
แล้วก็
นี่แหละค่ะ เราก็เลยพามาดูวิธีสาวไหมนะคะ อันนี้สวยงามมากค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นผ้าไหมค่ะ
อยากเป็นเงียว
จ้า นี่ให้คุณยาย
เอาไว้นี่แหละ
สาวไหมไปเรื่อยๆได้ค่ะอ๋อแล้วก็เชิญชวนนะคะ
เอาไว้ให้คนอื่นเขามาลอง
ใครอยากมาก็สามารถสาวไหมได้นะคะ
สาวมันก็จะหมดอย่างนี้แหละ
ได้เชิญไหมคะคนเก่งอยากสาวดูไหมคะ
สาวทุกวัน
อ๋อสาวทุกวันเลย มาสาวให้ทุกวันเลยนะคะ อันนี้ก็เชิญชวนที่ซุ้มราชภัฏสุรินทร์ของเรานะคะ ก็จะมีน้องๆนะคะ สาวไหมอยู่ด้านหลังด้วยนะคะสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ